ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เหล่าบรรดาผู้ประกอบการ SME ในประเทศต่างรอคอยนะคะสำหรับการประกวดรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ สิบห้า และรางวัล MSME Provincial Champion ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จัดโดยสสว แล้วก็สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติจัดขึ้น โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะคะเพื่อเชิญชวนผู้ประกอบการสมัครเข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานำโดยนายวีรพงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เข้าร่วมงาน โดยในปีนี้นะคะได้มีการเพิ่มรางวัลพิเศษนะคะด้านการสร้างคุณค่าต่อสังคม และการเติบโตอย่างยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้ SME ไทยนะคะเห็นความสำคัญของการสร้างคุณค่าร่วม ซึ่งเป็นแนวทางการดำเนินธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจให้กับกิจการ ที่ควบคู่ไปกับการสร้างคุณค่าให้แก่สังคมไปพร้อมกันเพื่อความสำเร็จในระยะยาวนั่นเองค่ะ
ครับจริงๆวันนี้เป็นการประกวด SME National Award นะครับจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบห้า นะครับ บางทีเวลาเราพูดถึงการประกวดก็นึกว่าจะต้องมีการแข่งขันอะไรต่างๆ จริงๆเรื่องของการประกวด สุดยอด SME นั้นเป็นเรื่องของการเข้าไปดูเรื่องของการตรวจประเมินและวิเคราะห์ กิจการนะครับว่ามีมิติใดบ้างที่จะต้องปรับปรุงหรือในเรื่องของต้องดำเนินการนะครับ ลักษณะก็จะเป็นคะแนนก็ทำงานร่วมกับทางสถาบันเพิ่มผลิต นะครับในลักษณะของการประเมิน ตัวของผู้ประกอบการเองนะครับนั้นในแต่ละปีเนี่ยจริงๆผู้ประกอบการก็จะสามารถสมัครได้อย่างต่อเนื่องเพราะมันเป็นเรื่องของ continuous improvement นะครับก็คือแปลว่าปีนี้มิติไหนที่ดีแล้วก็สามารถสมัครได้อย่างต่อเนื่องนะครับในปีนี้เรามีรางวัลพิเศษ นะครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับ SME ที่ได้รางวัล ห้า ปีซ้อน สาม ปีซ้อนนะครับแล้วก็ SME ที่มีเรื่องของนวัตกรรม รวมถึง SME ที่เน้นเรื่องของ บี ซี จี นะครับพวกนี้เป็นเรื่องของรางวัลพิเศษ เพราะว่าอย่างที่เราเรียนว่าการประกวดนั้นมีลักษณะที่จะสามารถประกวดได้ทุกปีนะครับเพราะในมิติที่ต้องพัฒนาปรับปรุงอย่างเช่นเรื่องบุคลากรเรื่องบริหารจัดการเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้เป็นการแข่งขันแบบ ที่สามารถเป็นการพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะครับในปีนี้เองนะครับคนที่ได้รับรางวัล สุดยอดนะครับที่เป็นคะแนนสูงสุดนะครับพูดง่ายๆคือทุกคนมีโอกาสที่จะ ได้รางวัลเท่านั้นถ้าคะแนนผ่านเกณฑ์แต่ว่ารางวัลสูงสุดที่เป็นสุดยอดที่สุดนั้นก็คือจะให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลที่มีคะแนนสูงที่สุดในการเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพหลักๆจริงๆก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านว่าการเข้าร่วมโครงการ SME National Award นั้นเป็นเรื่องของการได้ศึกษาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองไปในตัวนะครับคนที่ผ่าน กระบวนการการคัดเลือกนะครับทางทีมที่ปรึกษาก็จะเข้าไปให้คำแนะนำแล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเข้าได้เฉพาะปีนี้หรือปีที่แล้วเข้าแล้วก็สามารถเข้าปีนี้ได้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็อยากจะเชิญผู้ประกอบการทุกท่านที่สนใจนะครับก็เข้าร่วมประกวด ด้วยนะครับนอกจากนี้เรายังมีการทำงานนะครับร่วมกับ บริษัทอย่าง Deloitte นะครับว่าวันนี้ผู้ประกอบการที่อยากจะออกสู่ตลาดต่างประเทศนะครับก็จะสามารถรับเรื่องของการประเมินหรือการดูได้เพิ่มเติมด้วยนะครับก็นอกเหนือจากตัวรางวัลที่มีอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ที่เรียนว่าเรามีรางวัลพิเศษเรามีในเรื่องของรางวัลที่คะแนนสูงที่สุดนะครับเรามีรางวัลสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะออกสู่ตลาดต่างประเทศนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการเข้าให้รางวัลที่เป็นระดับจังหวัดด้วยเพื่อจะได้เห็น SME Provincial ด้วยว่าในแต่ละจังหวัดใครเป็นที่สุดของจังหวัดนั้นๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งครับ ครับเกณฑ์ประเมินจริงก็ใช้ หลักของแนวองค์กรขนาดใหญ่นะครับที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่อง ที คิว เอ ที คิว ซี นะครับซึ่งสถาบันเพิ่มเองเป็นผู้ประเมินในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับในบริษัทขนาดใหญ่ อย่างที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะเป็นปูนปตทหรือบริษัทที่เป็น corporate เองก็ใช้มาตรฐานตัวนี้ในการประเมินนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการประเมินเพื่อพัฒนาก็จะมีมุมมองตั้งแต่มุมมองลูกค้ามุมมองการบริหารจัดการนะครับมุมมองด้านการผลิตการตลาดต่างๆพวกนี้จะเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ประกอบการสมัครเข้ามานะครับ ทางทีมที่ปรึกษาก็จะเข้าไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูในประเด็นต่างๆก็ให้คะแนนเป็นด้านๆนะครับด้านไหนที่ต้องปรับปรุงจริงๆก็จะมีคำแนะนำให้ด้วยนะครับถึงบอกว่ามันอย่าเรียกว่าเป็นการแข่งขันในเรื่อง National Award ดีกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามาประเมินเพื่อพัฒนาตนเองตามศักยภาพเพราะนั้นการดูคะแนนก็จะดูมาจากมิติต่างๆนะครับคะแนนที่ได้ก็จะสะท้อนศักยภาพขององค์กรนะครับการได้คะแนนที่อาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ในบางเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่เราจะได้รู้ไปพัฒนานะครับส่วนไหนที่ผ่านแล้วนะครับคะแนนเกินขึ้นมาก็ จะเรียงลำดับขึ้นมาตามนั้นครับ โอ้จริงๆมีผลตอบรับต้องดูอย่างนี้ครับถ้าถามผมเนี่ยคือคนที่เคยเข้าร่วมโครงการเนี่ยทุกคนจะเข้าซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงเห็นว่าทำไมถึงมีห้าปีซ้อนสามปีซ้อนสองปีซ้อนนะครับเพราะว่าประโยชน์ที่ SME ได้รับเนี่ยผมคิดว่าหัวใจสำคัญอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะเพราะว่าถ้าเขาเห็นความสำคัญการตอบรับเนี่ยจริงๆในทุกปีมีจำนวนมากผมคิดว่าประเด็นที่อาจจะทำให้ SME บางรายไม่สนใจที่จะเข้าร่วมนะครับเพราะว่าพอเห็นข้อมูลปั๊บก็จะมีเรื่องของเอกสาร รายละเอียดอะไรที่ต้องจัดทำนะครับ ในในช่วงแรกอันนี้เล่าถึง feedback ของกลุ่มที่อาจจะรู้สึกว่าเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับแต่ถ้าใครก็ตามที่เคยเข้าร่วมแล้วครับเดี๋ยวลองคุยกับผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมเนี่ยจะทราบว่าการที่เขาได้ทำเอกสารข้อมูลต่างๆมันเป็นการสอบทานตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองได้รู้ถึงจุดที่ต้องพัฒนานะครับผมว่าหัวใจสำคัญอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยากจะให้ SME ทุกคนเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าจำนวนที่รับเนี่ย อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำถ้าเทียบกับ SME ทั้งหมดในประเทศนะครับ แต่ว่า เราก็อยากทำให้มีคุณภาพมากที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่ผ่าน การกรองในรอบแรกก็จะได้รับการปรึกษาในเชิงลึกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญ ผมคิดว่าเสียงตอบรับ ถ้าจะให้ชัดเจนถามผู้ประกอบการนะครับที่เข้าร่วมเนี่ยจะทราบถึงว่าทำไมเขาถึงสนใจ แล้วก็ ในเรื่องของการเข้าร่วมนั้นมันดีอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆ Provincial เองเนี่ย สสวเคยทำในเรื่องของโครงการไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ ว่าในแต่ละจังหวัดเองเนี่ยก็น่าจะมี SME ที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่มีมาตรฐาน ต้องเรียนกลับไปที่หลักการว่าวันนี้สถาบันเพิ่มได้เข้ามาช่วยในดูเรื่องของการบริหารจัดการ ในองค์ประกอบเหมือนบริษัทขนาดใหญ่ ดังนั้น SME ที่มีมาตรฐานหรือวิธีการคิดดำเนินการนะครับที่มีมาตรฐานเนี่ยในการเลือกแต่ละจังหวัดเนี่ยเราต้องการให้เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่จะส่งต่อระหว่างกันนะครับ ก็เป็นการคาดหวังว่าวันนี้ถ้าเราพูดถึงการพัฒนา SME ของประเทศ คงไม่ได้มุ่งอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ เราอยากให้ภาพนั้นได้กระจายออกไปเห็นได้ในทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วย จริงๆ Provincial เกิดขึ้นเพราะว่าเราเชื่อว่า SME ที่ดีมีอยู่ในทุกจังหวัดนะครับ ก็อยากจะเอาตรงนี้เป็นมุมในการขับเคลื่อน ครับจริงๆก็ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์สสวนะครับ จริงๆอยากจะแนะนำ หลักก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect นะครับ ทั้งระบบ Android และ iOS ในนั้นก็จะมีข้อมูลกิจกรรมโครงการไม่เพียงแต่เฉพาะเรื่องของ SME National Award อย่างเดียวนะครับ ก็มีสิทธิประโยชน์อื่นๆด้วย ก็ผมว่าแนะนำเข้าไป ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เข้าไปหาข้อมูลในนั้นได้เพิ่มเติมครับ
และสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถสมัครออนไลน์หรือว่าดาวน์โหลดใบสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ได้ที่เว็บไซต์นะคะ เอส เอ็ม อี เนชั่นแนล อวอร์ด ดอท คอม ได้เลยนะคะ